สำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้านเติมเงินเกม mir โฟร์ OverTopup นะครับ ตอนนี้ทางร้านเนี่ยรับเติมทุกแพ็คของเกม mir โฟร์ เลยนะ รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน หากใครกลัวติดปัญหาหรือว่าเติมไม่เป็นอะไรแบบนี้ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีชาว mir โฟร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะ เป็นไงกันบ้างครับ นี่วันนี้ผมมีอะไรอยากจะอวดทุกคนแหละ ผมได้อันนี้มาแล้วนะรองเท้าแดงนะครับ นี่แสบตาไหมแสบตาไหม จะบอกว่าไม่ใช่ว่าได้มาจากการตีบวกหรือว่าอะไรนะ <laughs> ใช้ทองซื้อนะครับ พอดีว่าลูก clan เนี่ยวันนี้นะครับ สมาชิกใน clan นี่แหละ เขาแบบ โชว์โชว์รองเท้าติดตาชั่งมา แล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเค มีใครสนใจไหม ด้วยความที่ผมก็ยังไม่มีรองเท้าแดงไง แล้วก็อยากได้พอดี ก็เลยอ่ะอุดหนุนก็ได้นะครับ ในราคา ห้าพัน ทอง ก็ถือว่าแพงอยู่นะ <laughs> จริงๆ อยากได้สัก สี่พันห้าร้อย เนาะ แต่เราก็เกรงใจนะครับ ถ้าจะกดราคามากเกินไป เดี๋ยววันนี้ผมมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับด้านการลงทุนด้วยในส่วนของเหรียญ hydra Stake สามหกศูนย์ แล้วก็ เหรียญ reflect รวมไปถึงการสุ่มเกลือสุ่มกาชาเช่นเดิม แต่ว่ารอบนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้แหละ แต่สิ่งที่ผมจะทำการสุ่มให้ทุกคนได้ดูกันก็คือช่องนี้นะ แต่เดิมเนี่ยเราจะสุ่มกันแค่ช่องนี้โดยปกติจะสุ่มช่องนี้ แต่ก็แอบเสียดายแต้มสัญญาอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองสุ่มช่องนี้ให้ดูว่าถ้าเกิดอยากจะสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้เจ้าตัวนี้ไหม <laughs> ผมว่าไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูในส่วนของฟากด้านการลงทุนกันก่อนละกัน ไปไปดูกัน อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เอ็กซ์ draco ดอท คอม นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพอคลิกเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบใหม่ๆขึ้นมาให้เราดูเรื่อยๆเลย รวมไปถึงระบบใหม่ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้ให้เราได้ใช้กันแล้ว ไม่รู้ว่ามีใครเข้าไปดูบ้างแล้วหรือยัง นั่นก็คือนี่นะครับ เหรียญ reflect รวมไปถึงโปรแกรม Stake สามหกศูนย์ เดี๋ยวผมพาไปดู แต่สิ่งที่ทำให้ผมดีใจมากๆเลยก็คือว่าราคาเหรียญ hydra ตอนนี้มันดีดกลับขึ้นมาเป็นแดนบวกแล้วครับเนี่ย สองจุดสาม หลังจากที่แบบอืมมันจะไปต่อได้ไหมนะ ช่วงนั้นที่มันตกลงไปเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด น่ะ คือตกลงไปจนน่าตกใจนะครับ แต่แล้วมันก็กลับบวกขึ้นมาด้วยความที่ว่ามันมีการปรับเปลี่ยน เอ่อ แก้ไขปัญหาบอทภายในเกม รวมไปถึงโปรแกรมโกงต่างๆ มันก็เลยทำให้เนี่ยตอนนี้มันสามารถควบคุมปริมาณ draco ได้ แล้วเหรียญ hydra มันก็เลยกลับขึ้นมาบวกอีกครั้งหนึ่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้เกิดจากตรงนี้ที่เดียวนะครับ มันเกิดจากโปรแกรม Stake สามหกศูนย์ แล้วก็รวมไปถึง เอ่อเหรียญ reflect ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ว่าจะพาไปเจาะลึกอีกทีนึงในวันน่าจะเป็นอีก สองสาม วันข้างหน้าละกัน ขอเก็บข้อมูลอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาแวบไปดูในส่วนของ Hydra Staking นะครับ ว่าตอนนี้มันยังน่าลงทุนอยู่ไหมอ่ะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าโปรแกรม Hydra Staking นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ไหนมีใครที่ยังฝากเอาไว้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้บ้าง แล้วยังไม่ได้ถอนออกไปเลย ผมเชื่อว่ามีนะ แล้วก็มีอีกหลายคนเช่นกันที่เทขายออกไปเรียบร้อยแล้วในวันที่มันขึ้นไปแบบแตะ สองจุดห้า เมื่อวันก่อนๆนี้เอง แล้วทุกคนสังเกตดูเจ้าตัวเลขตรงนี้นะครับ แต่เดิมเนี่ยมันอยู่แตะอยู่ที่ระดับ สอง ล้านกว่าๆ แต่แล้วมันก็ลดเหลือมาหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าๆ ด้วยความที่ว่าราคามันขึ้น มันจะมีพวกที่เป็นแบบเขามีเงินนะครับ มีทุนเยอะๆเนี่ย พวกนี้เวลาเขาซื้อเนี่ย เขาซื้อแบบเอามา staking ทีละเป็นหลักแสนนะครับท่านท่านผู้ชม ทีนี้เวลาเขาซื้อในระดับที่มันเยอะๆใช่ไหม พอมันขยับขึ้นไปนิดนึงเนี่ยเขาก็ได้เยอะแล้วนะ ไม่ต้องรอให้มันแบบบวกขึ้นไปเยอะๆ ถึงจะแบบเทขาย เอาง่ายๆแค่จากช่วงนั้นที่เขาซื้อ หนึ่งจุดแปด แล้วมันดีดขึ้นมาเป็น สองจุดสอง สองจุดสาม เนี่ยเขาก็กำไรเยอะมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลงมาให้ดูนะว่าตอนนี้ผมมีเหรียญ Hydra ทั้งหมดกี่เหรียญ จึ๊บ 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 นี่คือเหรียญ Hydra ในระบบของผมทั้งหมดนะครับ หลายๆคนก็อาจจะสงสัย แล้วก็ทางเนี้ยก็คือปันผลที่ผมได้จากการลง staking ตั้งแต่วันที่มันเปิดตัวจนถึงวันนี้ รวมไปเสร็จแล้วก็ทั้งหมด เก้าสิบห้า เหรียญนะครับ ผมเนี่ยเฝ้ารอวันที่มันดีดกลับขึ้นไปเป็นราคา ห้า เหรียญ วันนั้นเนี่ยผมแบบคงจะกระโดดโลดเต้นเป็นอย่างมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อาศัยว่ากินปันผลไปเรื่อยๆนะ มาทีนี้กลับเข้ามานะครับ หลังจากที่ได้ความรู้ในส่วนของด้านการลงทุนไปแล้ว วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันต่อ แต่สิ่งที่ผมจะทำการสุ่มนะครับ ผมจะดูว่าไอ้เจ้าตรงเนี้ยวิญญาณธรรมดากับวิญญาณแบบวิเศษเนี่ยมันจะแตกต่างกันไหม โดยผมจะทำการสุ่มไปห้ารอบ ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเล็งอยู่นะ เล็งตรงนี้แหละ แต่ไม่กล้าสุ่มนะครับ กลัวมันจะเกลือเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ผมลองให้เลยละกัน ยอมเสีย ห้าสิบ ตั๋วนะครับ ก็คือยอมเสียแต้มสัญญาไป ห้าสิบ เลยอะ เพื่อที่จะสุ่มให้ทุกคนได้ดูกัน มาเริ่มมาที่รอบแรกกันเลยนะ มาดูกันว่ามันจะมาไหมนะ ไอ้เจ้าโคอิกะตัวนี้เนี่ย ไป แทนแทนตึ้ม อีโอ้โหทุกคนรอบแรกเปิดได้สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่อีกสี่รอบนะ ไป แทนแทนตึ้ม มาไหม มาไหม ไม่มานะ ไปต่อกันอีกสองรอบสุดท้าย เอ้ยสามรอบ ไป แทนแทนตึ้ม ผมคิดว่า อืม <laughs> อีกสองรอบนะครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าจะต้องพูดว่าอะไร เอ่ออืมโอ้โห เป็นการเรียกวิญญาณแบบพิเศษที่สุดยอดมากจริงๆครับท่านผู้ชม มันพิเศษจริงๆนะ เนี่ย ต้องมาลองนะครับ อย่าเชื่อสิ่งที่ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เอาไงล่ะ เอื้อ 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 เอาชื่อขึ้นไหม ชื่อขึ้นไหม ผมว่าต้องคุยกะต้องมาแหละตัวหนึ่ง เอาเลยนะ ผมจะเปิดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ <laughs> ได้เว้ย ได้จริงๆ เฮ้ย ทุกคน เห็นไหมการเรียกวิญญาณแบบพิเศษกับแบบธรรมดามันแตกต่างกันจริงๆทุกคน มันมาแล้ว เอ้ย โอ้ย โคตรดีใจอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่ซ้ำด้วยอ่ะ เออ เดี๋ยวเราไปตอนที่วัตถุดิบมังกรนะห้ารอบไป <laughs> เฮ้ย โคตรดีใจเลยเฮ้ย ได้แล้วเว้ย สัตว์แดงตัวที่เจ็ด <laughs> ได้มาแบบฟุกๆอ่ะเอ้ย เออ <laughs> อีกสี่รอบนะครับ ไปแทน ตึ้ม อุ้ย เออ อย่างอื่นเนี่ยแทบไม่สนใจแล้วนะ เดี๋ยวเราไปตอนที่คัมภีร์ skill นะหกรอบไป แทนแทน ตึ้ม เฮ้ย แล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับ เราก็ไปผสมกันอีกทีหนึ่งละกัน ดูว่าผสมเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง แทนแทน ตึ้ม เออ มันน่าจะมีในส่วนของเรียกคัมภีร์ skill แบบพิเศษบ้างเนาะ สมมุติว่าอยากได้เล่มเนี้ย มีไหมอะไรแบบเนี้ย อย่างสมมติอยากได้ skill ulti เออ มันก็อาจจะจัดรอบพิเศษมาให้เราแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปสุ่มเอา อุ้ยตอนนี้ยังดีใจไม่หายเลยนะครับ อีกสามรอบไปแทนแทน ตึ้ม เฮ้ย มาไหมมาไหมมาไหม ไม่มานะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปผสม แล้วก็เอาไปยัดคัมภีร์ ตอนนี้ผมสามารถทำคัมภีร์โบราณขึ้นมาได้เป็นสามร้อยแล้วนะครับ อ้าว มาแล้วมาแล้ว เอามาอีกไหมนะ เล่มแดงนะ หนึ่ง สอง สาม เอ้ย ไม่ขึ้นนะครับ อีกหนึ่งรอบสุดท้ายไป แทนแทน ตึ้ม อุ้ย เอาละเว้ย ไม่สนละ ตอนนี้ไปผสมมันต่อเลย เดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องไปเอาอันนี้ออกมาก่อนนะ เพราะว่าเตาจะแตกนะครับเนี่ย ถ้าผสมอีกสองครั้งก็คือเตาแตกเลย หนังมังกร เอาละนะ ผสมนะครับ หัวข้อผสมเราไปเริ่มกันที่คัมภีร์วิชากันก่อนละกัน นี่นะชั้นดีร้อยแปดสิบเล่มจึ๊บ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 อืมมาหนึ่งเล่ม จึ๊บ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 อีกสองเล่มอืม จึ๊บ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 ไม่มา จึ๊บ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 อีกสองเล่มนี่แน่นี่แน่ จึ๊บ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 อีกสามเล่มโอ้โหออกเยอะไว้รอบนี้แฮะเฮ้ยดวงกำลังมานะดวงกำลังมา เอาอีกเอาอีกนี่หมดแล้วแล้วก็ไปต่อที่ศิลาวิญญาณโอ้ยโคตรโชคดีเลยอ่ะเอ้ย ขออนุญาตเอาศิลาวิญญาณออกมาก่อนนะครับก็คือสัตว์วิญญาณนั่นเองนี่นะนี่นะนี่นะเราก็ทยอยออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สัตว์ฟ้ากี่ตัว เฮ้ย ค่อนข้างมีเยอะพอสมควรเลย เฉพาะสุ่มกาชาเนี่ยมันก็ได้เยอะมามากแล้วนะครับเผื่อว่าได้เอาไปยัดคัมภีร์ อ่ะเดี๋ยวเรามาผสมกันต่อเลยในส่วนของสัตว์วิญญาณนะครับนี่เลยอันนี้นะ เริ่มจากชั้นดีก่อนชึบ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 แต่ว่าสัตว์วิญญาณเนี่ยโอกาสติดน้อยมากนะคัมภีร์ skill เนี่ยยังมีโอกาสติดเยอะกว่านะครับ เออนี่มาแล้ว เอาเอาอีกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หนังมังกรอันนี้นะ เริ่มจากนี่แน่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 นี่ได้มาหนึ่งอัน หมด หมด นี่นะครับ เอ้ยสามนี่ว่า ไม่พอ อุ้ยเตาไม่แตกฮะ เอาเอาวะเผื่อมันติดเอาไหมเอานะหนึ่ง สอง สาม เอ้ยไม่ติดนะครับท่านผู้ชมขาดอีกอันเดียวอ่ะไปแลกที่ไหนได้ ไม่มีเด้เนาะเออ โอ้ยอุตส่าห์จะได้แล้วนะเสียดายดิ เอาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคัมภีร์ skill นะครับมันยัดใส่อันไหนได้บ้าง อ่ะอันนี้เต็มแล้วเอออันนี้ยังยัดใส่ได้นะครับ ยัดลงไปเลย นี่ นี่ นี่ยัดลงไป อันนี้อีกไหมอันนี้ยัดแล้วอันนี้ยังยัดได้อีกนะครับเอายัดลงไป ยัดลงไปนี่แน่ แล้วก็หมดไหมหมดไหมอันนี้หมดนะครับ รวมไปถึงสัตว์วิญญาณสัตว์วิญญาณยัดอะไรได้บ้าง อ้าวเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับเฮ้ยยังขาดเจ้าตัวนี้ยังยัดไม่ได้นะ สัตว์วิญญาณนะครับนี่ยัดอะไรได้บ้าง อ๋อลดความเสียหายนี่เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี การล่าท่านผู้ชม เอาเอา อี เอ็กซ์ พี ก่อนแล้วกัน นี่เลยโอ้โหเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี การล่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ นี่นะครับมีอะไรอีกไหมยัดได้หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับนอกนั้นก็เดี๋ยวเก็บไว้รอมันได้ก่อนแล้วค่อยยัดทีเดียวแล้วกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเปิดใช้งานโคยการก่อน อุ้ย นี่ เอ้ย ได้มาแล้ว เพิ่มความเสียหายโจมตี monster ลดความเสียหาย แล้วก็ลดความเสียหายทั้งหมด เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี การล่าอีกอะ drop โชคดี โอ้โห ได้เซตฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี มาอีกแล้วท่านผู้ชม แบบนี้ถ้าผมดึงขึ้นไปเนี่ย อืม สุดจริงๆนะ ดูนี่นะครับ ผมต้องไปใส่อันนี้อีก เดี๋ยวผมดึงขึ้นไปเลยแล้วกันเป็นเซตฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี นี่ขึ้นมากับ บี โอ โฮ นะครับ โอ้โห พลังลบขึ้นมาอย่างเยอะ แล้วเดี๋ยวเราต้องหาจอกศักดิ์สิทธิ์มาใส่ อ่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ตามคำเรียกร้องของทุกคนเลย เมื่อไหร่จะเปิด clan สี่สักที ตอนนี้พร้อมให้บริการทุกคนแล้วครับ เปิดรับสมาชิกด้วยกันทั้งหมด ห้าสิบ ตำแหน่ง clan นี้มีชื่อว่า clan สตองโฮสอง คือพวกผมเนี่ยทำการลงขันกันนะ ออกเงินกันซื้อ clan นี้มานะครับ รับรองว่าเทคนิคเนี่ยเต็มแน่นพร้อมมากๆเลย ใครที่อยากจะย้ายมาแบบยก clan มาแบบนี้ก็สามารถที่จะยกมาได้นะครับ แล้วมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมออกสำรวจก็สามารถที่จะตีบอส clan ตัวที่ห้าได้ทันทีเลย อัพอีกนิดนึงก็จะตีบอส clan ตัวที่หกได้ แล้วก็ในส่วนของเทคนิค skill ทะยานนะครับ บอกเลยว่าเต็มอัดแน่นแน่นอน อัพอีกนิดนึงก็คือพร้อมใช้งานแบบเต็มสูบสำหรับใครที่อยากย้ายเข้ามาเป็น Bus Station สี่ นะครับ ก็สามารถที่จะบินมาได้นะ ตอนนี้มันสามารถใช้ตั๋วแค่ใบเดียวได้แล้วในส่วนของคนละโซน แต่ถ้าเป็นคนละทวีปอย่างคุณอยู่ เอ็น เอ อี ยู อะไรแบบเนี้ย อันนี้จะใช้ตั๋วสองใบ มานะครับ ผมรอทุกคนอยู่มาเป็น Bus Station สี่ ไปพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย